ท่านผู้อาวุโสของสมาคมไทยค้ากระดาษและสมุด สุภาพสตรี และสุภาพบุรุษที่เป็นสมาชิกรวมทั้งท่านทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ในวันนี้ ในวาระเป็นมงคล ที่ คณะกรรมการชุดเก่ากับท่านนายกสุรศักดิ์ ได้ ครบวาระในสมัยที่ 11 และก็ได้ส่งมอบหน้าที่ให้ท่านนายกสมาคมไทยค้ากระดาษและสมุดคนใหม่ คือท่านนายกชัยศิลป์แต้มศิริชัยและคณะกรรมการ ในสมัยที่ 14 น่าชื่นใจ ผมได้เห็น การทำงานของสมาคมไทยค้าของการกระทำแต่สิ่งที่ดี กระทำที่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติรวมถึง ต่อเยาวชนของประเทศไทย และบัดนี้สมาคม ถ้าได้มีโอกาสขึ้นไปในท้องถิ่นนั้นท่านจะได้เห็นความเจริญงดงามของท้องถิ่นนั้นณวันนี้เด็กเยาวชนในท้องถิ่นที่ท่านไปทำโรงเรียนไว้ มีความสุข ในการศึกษา และสิ่งที่ดี ถวายเป็นพระกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยผ่านสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเป็นมงคลในวันนี้ ผม ยังคิดว่าในโอกาสต่อๆไปในสมาคมไทยค้ากระดาษและ สมุดแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับคงจะได้กระทำในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าประเทศชาติของเราเนี่ยจะอยู่ในสภาพที่ ไม่แพ้เพื่อนบ้าน ในอนาคตอันใกล้นะครับ ผมขอกราบอัญเชิญ คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้โปรด ดลบันดาล พระราชทานพร อย่างสมบูรณ์ ในวาระต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านพลเอกวาภิรมย์ มนัสรังษีที่ได้กล่าวสุนทรพจน์อันงดงามให้แก่สมาคมของเรานะครับขอบคุณครับ